สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เราจะมาพาท่านผู้ชมมาขอหวยเนาะกับจอมปลวกเนาะ งวดที่แล้วให้ถูกนะครับสองห้าห้าสองนะครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับจอมปลวกที่นี่นะท่านผู้ชมมีใครถูกกับแอดมินบ้างหรือเปล่าท่านผู้ชม สำหรับสองห้าห้าสองกับจอมปลวกตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ คืนนี้แอดมินก็เอาน้ำแดงนะท่านผู้ชม พร้อมทั้งมาจุดธูปเนาะวันนี้ฝนตกนะท่านผู้ชมเนาะทุลักทุเลนิดนึงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้เนาะเราจะได้ตัวเลขตัวไหนกับจอมปลวกนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยววันนี้แอดมินก็จะพามาส่อง ตอนกลางคืนนะท่านผู้ชมอาจจะมืดนิดนึงนะท่านผู้ชมนะแอดมินก็จุดเทียนไว้ อาจจะมืดนิดนึงนะท่านผู้ชมแล้วก็ลมก็ค่อนข้างแรงนะท่านผู้ชม อาจจะมองเห็นมั่งไม่มองเห็นมั่งนะท่านผู้ชมนะแต่แอดมินก็จะพยายามนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้เนาะท่านผู้ชมจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะงวดที่แล้วให้ถูก มีใครได้ดูบ้างท่านผู้ชมช่วงนี้แอดมินก็ไม่ได้ออกไปทำข่าวไกลนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า โควิดระบาดนะท่านผู้ชมแล้วก็แถวบ้านแอดมินเขาก็ไม่ให้ข้าม หมู่บ้านกันไปมาเท่าไหร่นะท่านผู้ชมเนาะก็ อาจจะทำข่าวลำบากนิดนึงนะท่านผู้ชม แอดมินก็พยายามเนาะไปเท่าที่แอดมินจะไปถึงไปได้นะท่านผู้ชมเนาะ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับจากโรคโควิดเนาะ ที่เป็นเชื้อโรคที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะท่านผู้ชม จะตามต่อนะครับงวดนี้เนาะสำหรับงวดที่แล้วให้เข้าตรงๆนะท่านผู้ชมนะสำหรับสองห้าห้าสองนะท่านผู้ชม คืนนี้ลมก็ค่อนข้างแรงนะท่านผู้ชม เทียนแอดมินก็ จะดับแลไม่หลับแลนะท่านผู้ชม จะมาส่องตัวเลขกันนะท่านผู้ชมเนาะ อาจจะมืดนิดนึงนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแอดมินไม่ได้เปิดไฟช่วยถ่ายนะท่านผู้ชม พอก็มีแต่แสงเทียนนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมาดูด้วยกันเนาะ ไม่ทราบว่าจะมองเห็นตัวเลขกันบ้างหรือเปล่าท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ ลมก็ค่อนข้างแรงนะท่านผู้ชมเทียนก็จะดับ เดี๋ยวแอดมินก็จะพาส่องตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูที่ว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาค่อยๆลุ้นกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเลขในงวดนี้นะ ควันธูปก็เข้าตานะท่านผู้ชม ควันละเกิน ควันธูปนะท่านผู้ชมเนาะลอย เต็มหน้าเลยนะท่านผู้ชมตอนนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูตัวเลขด้วยกันนะครับงวดที่แล้วเข้าตรงๆเนาะสองห้าห้าสองเนาะ เดี๋ยวมาตามต่อนะท่านผู้ชม สาธุเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ณที่นี้ขอให้เห็นตัวเลขด้วยนะครับวันนี้เอาน้ำแดงมาฝากเนาะ ดูนะท่านผู้ชม ขอให้เห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะครับ เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ตรงนี้เนาะ ขอให้เห็นตัวเลขชัดเจนด้วยปรากฏตัวเลขให้เห็นด้วยนะครับ ค่อนข้างมืดนะท่านผู้ชม แต่แสงเทียนเนาะ ขอให้เห็นขอให้เข้าขอให้ปังนะครับ สำหรับในงวดนี้เนาะ ขอให้ปังเหมือนงวดที่แล้วนะ มองไปตรงนี้เหมือนหัวกะโหลกเลยท่านผู้ชม น่ากลัวเนาะ เหมือนเขากำลังมองตัวแอดมินอยู่อะท่านผู้ชม ขนลุกเลยแล้วเนี่ย เทียนก็จะดับนะท่านผู้ชมมันลมเนาะ ลมนะท่านผู้ชมตอนนี้ลมเนาะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเห็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชม ช่วยกันดูนะท่านผู้ชมเนาะมองไปเหมือนหน้าคนเลยนะท่านผู้ชมตอนนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูซิว่าจะเห็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชม แอดมินยังมองไม่เห็นตัวเลขเลยนะครับตอนนี้เนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมเห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ มองไปเห็นเลขเก้านะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมเลขเก้าอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหม ตรงปลายมือแอดมินนะท่านผู้ชม เก้าอะไรท่านผู้ชมดูสิ เก้าอะไรท่านผู้ชม มองไปเหมือนเลขเก้าอะไรท่านผู้ชมเห็นเก้าเนาะ เก้าอะไรท่านผู้ชมเดี๋ยวนะแอดมินกับรู้อยู่นะท่านผู้ชม มองไปเหมือนเลขเก้า เก้าเลยท่านผู้ชมยังดูไม่ออกดูยังไม่ชัดอ่ะ แต่มองเห็นเลขเก้านะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแอดมินจะหาจับคู่ให้เนาะเก้าอะไรท่านผู้ชม เก้าอะไรเนาะเดี๋ยวนะท่านผู้ชม มองไปเหมือนเลขเก้ากับเลขสี่หรือเปล่าท่านผู้ชม เดี๋ยวนะท่านผู้ชมแอดมินกำลังดูตัวเลขให้อยู่นะท่านผู้ชม น่าจะเป็นเลขเก้ากับเลขสี่ท่านผู้ชมนะคะแอดมิน เทียนก็ใกล้จะดับแล้วท่านผู้ชม ลมแรงนะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เนาะ มันจะดับแลไม่ดับแลนะท่านผู้ชม สาธุเจ้าที่เจ้าทางขอให้มองเห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะครับเก้ากับอะไร แต่เห็นเลขเก้านะท่านผู้ชม เก้าอะไรเอ่ย น่าจะเป็นเลขเก้าหกนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอ็มจะดูให้ใหม่เนาะ ขอชัดๆเด้อเจ้าที่เจ้าทาง ขอชัดๆนะ เดี๋ยวแอดมินจะอ่านให้ใหม่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินกำลังหาตัวเลขให้คู่เก้าอยู่นะท่านผู้ชม แต่เห็นเลขเก้าขึ้นก่อนแล้วแหละ แต่จะหาคู่ให้เก้าก่อนนะท่านผู้ชม มองไปอีกเป็นเลขห้านะท่านผู้ชมนะตรงนี้เนาะ นี่นะท่านผู้ชมเลขห้าอยู่ตรงนี้นะไหนล่ะ มือแอดมินอยู่ตรงไหนอยู่นี่นะท่านผู้ชม ควันธูปเข้าหน้าเต็มเลยท่านผู้ชม ตรงนี้ไม่ห้าก็เจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ เลขห้าเลยท่านผู้ชม เป็นห้าเป็นเจ็ดได้นะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะแต่แอดมินจะอ่านให้สองคู่เลยนะท่านผู้ชม เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เก้าห้าห้าเก้านะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มานะท่านผู้ชมเนาะ ควันเต็มหน้าเลยท่านผู้ชมควันธูปแสบตาท่านผู้ชม หรือท่านผู้ชมเห็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับที่จอมปลวกตรงนี้นะท่านผู้ชมแอดมินมองเห็นเลขเก้าเป็นตัวแรกนะท่านผู้ชม ตัวที่สองก็เป็นเลขห้าเลขเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ ที่มองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะ มีเก้ามีห้ามีเจ็ดนะท่านผู้ชมที่มองเห็นเนาะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าห้าห้าเก้านะท่านผู้ชม อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะหากเห็นไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินจะมองเห็นเลขเก้าเป็นตัวแรกนะท่านผู้ชม แล้วก็มองเห็นเลขเจ็ดเลขห้าเนาะเป็นตัวที่สองเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เก้าห้าห้าเก้านะท่านผู้ชมหรือจะเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมหากคุณชอบคลิปคลิปนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้แอดมินคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้านะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะท่านผู้ชมเก้าห้าห้าเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในคลิปคลิปนี้เนาะ สำหรับคืนนี้คงบอกท่านผู้ชมว่าราตรีสวัสดิ์นะครับ